ดิบนะพี่น้อง เหนื่อยแขนเลยพี่น้อง อืมอืม กราบสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุคนนะว่าพ่อพ่อนุ่มบอลที่แซ่บอีกคือเก่านะครับพี่น้องเฮาชาว YouTube บ่ว่าจะอยู่ในประเทศไทยเฮาหรือว่าต่างประเทศทั่วโลกนะพี่น้อง มื้อนี้ได้ส้มปลาขาวน้อยคอยรักนะครับพี่น้องส่งตรงจากเขื่อนลำป่าวนะครับพี่น้องได้ปลาส้มปลาเขื่อนนะครับพี่น้องมื้อนี้ส้มปลาซี่ปลามูนนุ่มบอลก็กินนะลองเบิ่งส้มปลาเขื่อนเบิ่งนะพี่น้องได้ส้มปลาเขื่อนมาแต่ เขื่อนลำป่าวจังหวัดกาฬสินธุ์นะพี่น้อง เอาลูกโดดมากัดน้ำพี่น้องกับหอมหอมหอมบัวหอมแห้งนะครับกับกระเทียมบักถั่วบักเขือ ติบเขาติบใหญ่คือเก้าพี่น้อง บรรยากาศอยู่คู่หน่อยเด้อพี่น้องบรรยากาศตรงไงตรงหน้านะพี่น้องมาแสบๆก็น้ำบวนพี่น้อง ลองเบิ่งโอ้ยมือนี่ขาดแนวแก่ข้าว <laughs> ลืมคักลืมมาลงมานี่พี่น้อง เบิ่งเนื้อ เนื้อกันแน่นอยู่ได้พี่น้อง เนื้อแน่นๆเลยนะ อืม อืม อืมสมพอดีพอดีพี่น้อง บ่มีกินข้าวเลยนะครับ กระเทียม อืม หนุ่มบวนก็ขอโทษขออภัยผู้ที่บ่บ่กินดิบเด้อพี่น้อง อืม ส้มปลาหนุ่มบวนมากินดิบนะพี่น้อง เหนื่อยแขนเลยพี่น้อง อืมอืมพี่น้อง สมไปด้วยเลยพี่น้อง แซ่บ อืม เป็นมะขาวสวยพี่น้อง นั่นนั่นนั่นเลยพี่น้อง อืมแซ่บคือกันเนาะปลาขาว เขื่อนสมปลาขาวเขื่อน อืม หอมเครื่อง หอมเทียมหอมเขาพี่น้อง ตัวนี้เป็นปลาขาวกลุ่ม อืม แซ่บคักเลยพี่น้อง บ้าคักขนาดได้พี่น้อง อืม ผู้มักปิ้งก็แซ่บได้พี่น้อง ห่อใบตอง อืม ลองสมปลาโจกไงบ้างตัวนี้ปลาโจกนะพี่น้อง มีหลายปลาอยู่น้ำกัน อู้ <laughs> สีก็เลยนะ ขออนุญาตเด้อพี่น้อง อืม เนื้อแน่นๆเลยนะ อืม ก้างมันก็ยุ่ยนะพี่น้อง อืม โอ้เป็ดกระเทียมมาหันพี่น้อง <laughs> ขึ้นหูเลย อืม แซ่บบ่แพ้กันเลยพี่น้อง กับปลาขาวมูนขาวสีนะ จะบ่มีกินข้าวเลยนะครับ เนื้อแน่นๆเลยพี่น้อง อืม อืม อืมกางมันอยู่พี่น้อง อืม ไปยึดกล่องมาพี่น้อง เสียงเครื่องบิน <laughs> สองเครื่องบินแล่นผ่าน อืม แซ่บครับพี่น้อง จะนัวจะสมพอดีพอดีนะพี่น้อง จะบ่มีกินข้าวเลยนะครับ แซ่บ อืม อืม แซ่บคักเด้อพี่น้อง วันนี้ มา อืม อืม เสียงรถทั่ว <laughs> เสียงรถทั่วอ้าย อืม กัดบอกปีขาวใส่โอ้เข้ากันดีขนาดได้พี่น้อง แซ่บ อืมอืม เบิ่งเนื้อพี่น้อง แบบแกนแบบแข็งพี่น้อง อืม สีใส่เลย อืม จวดจ้าดแบบนี้เผ็ดล่ะ <laughs> อืม เนื้อแน่นๆเลยพี่น้อง อู้เบิดหลายเติบด้วยพี่น้อง <laughs> เอามาหลายเติบพี่น้อง แซ่บครับ อืม อืม โอ้แซ่บคักเด้อพี่น้องเด้อ บ่เบิดพี่น้อง กินเบิดหลายเติบนะพี่น้อง ยังอยู่สี่สี่ตัวนะครับ เผ็ดละบัดนี้ <laughs> แซ่บคักอีหลี โอ้ไปละพี่น้องมาเนี่ย มื้อนี้ได้ปลาขาวเขื่อน นะครับส่งตรงจากเขื่อนลำปาวพี่น้อง ส้มปลาขาวเขื่อนเนื้อแน่นๆนะครับบ่แซ่บ แซ่บบ่แพ้กันบ่มีกินข้าวนะครับพี่น้องครับปลาขาวมูนขาวสี่บ้านเฮานะครับพี่น้องเนาะเอามื้อนี้ได้มาฝากพี่ตอนน้องคือเก่านะครับพี่น้องนุ่มม่วนขอตรวจผู้ที่เพิ่นบ่กินดิบนะครับพี่น้องเรือนี่ก็ จะไว้ถ้าปิ้งนะครับปิ้ง มกใส่ใบตองนะครับ กินนะครับพี่น้องอีกบ่ได้เอาถิ่มเด้อพี่น้องเด้อมากับบรรยากาศดีๆมื้อนี้ ตอนซีแรกๆนะครับอยู่ตรงไห้ตรงหน้าอยู่คู่หน่อยคือเก่านะพี่น้องเอามาฝากพี่ตอนน้องนะครับเอานุ่มม่วนก็ขอขอบบุญขอบคุณนะครับ ทุกการรับชมทุกการติดตามนุ่มม่วนกินมะคองมะงามหรือว่าผิดพลาดประการใดนุ่มม่วนก็ขอโทษขออภัยเด้อครับพี่น้องถ้าเบิ่งว่าคลิปหน้านุ่มม่วนนี่แซ่บจะพาพี่พาน้องเฮากินหยังหรือว่าเฮ็ดหยังนะครับฝากในเด้อครับฝากพี่น้องเข้าชาว YouTube นะครับถ้ามาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจนุ่มม่วนที่แซ่บได้เฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้นุ่มม่วนที่แซ่บก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่ให้เกียรติเข้ามาร่วมรับชมคลิปคนม่วนนะพี่น้องขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆรวยๆสุขุสุขคนเด้อครับกราบสวัสดีครับ